สวัสดีจ้า สิมาผัดข้าวกะเพราหมูกรอบเด้อจ้าเด้อ คอยเบิ่งนำกัน เอาเผ็ดๆ ว่าซั่นว่า จัดให้ตั๊ว อยากได้เผ็ด มันสิยากคือตั้งโรงสีเนาะพี่น้อง กับพริกล้วนๆ เลยแหล้ว เผ็ดส่ำใดว่าสิ เอาเผ็ดๆ ว่าซั่นว่า เผ็ดๆ ก็จัดให้ น้องพลอยเคลียร์ข้าวให้แม่ดีๆ หน่อยลูก มันอีก มันโบเบ๋โบเวอร์นะลูก มันให้ต้องให้สวยๆ นะ ครับผม
สวัสดีครับผม มีสองออเดอร์เลยนะครับ
ครับ สองออเดอร์ใช่ไหมครับ รอสักครู่นะครับผม ข้าวกะเพราหมูกรอบ ปึ๊บ นี่ เทน้ำซุปเข้าไป โอ้ย ปึ๊บ อืม
ป้าทำอะไรอยู่ กะเพราหมูกรอบปะ
จ้า
เอาให้ผมจานหนึ่งได้ไหม
ได้ลูก เอาอะไรดี
เอากะเพราหมูกรอบไหม
เดี๋ยวป้าเอานี่ออกก่อนเนาะ
ได้
แล้วเราก็ต่อคิววันที่ 2
เอาเผ็ดๆ นะครับ
จ้า ได้เลยลูก เออ ต้องให้สวยๆ อย่างนี้สิลูก เออ ตักอีกแล้ว พี่จะกินข้าวด้วยนะ ตักใส่จานมาลูกนะ ตักข้าวใส่จานพี่จะกินอ่ะ มีไข่ดาวไหมลูก เอาไข่ดาวไหม ไม่เอาใช่ไหม มาตัก ตัก ตักใส่ถ้วยเร็ว สองกล่อง สองกล่อง
ตักใส่จานใช่ไหม
ใส่ใส่จานลูก โอ้ย อย่ามาตำแม่ที่เราแม่กระสิ กระทะนี่นะ มันสิตกใส่ สวัสดีจ้า